โอเคครับ ก็กราบสวัสดีเพื่อนๆชาวรายเกมเศรษฐีกันทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้ก็อยู่กับผมนะครับ HotzaGameR นะครับเดี๋ยววันนี้ผมจะมารีวิวออฟนะครับก็คืออันนี้เลยนะครับผมเพิ่งไปเติมมาสดๆเลยนะครับก็คือ มันเนี่ยมาขายในตรงนี้แหละไอ้ตรงจำกัดเวลาไอ้พวกนี้แหละ นะครับที่มาขายเนี่ยนะครับเนี่ยไอ้พวกเนี่ยเนี่ยเนี่ยที่มันมาขายเนี่ยนะครับเนี่ยไอ้พวกร้านค้าลึกลับเนี่ยนะครับผมก็ได้ซื้อไว้นะครับ ก็เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะครับว่าเป็นแสงอะไรนะครับนี่นะครับที่ผมไปรีมาก็คือแสงนี้นะครับผม นี่ฟื้นฟูนางฟ้านะครับก็ไปรีมาได้ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็มันจะ combo กับอัญมณีของเราที่เราใส่เข้าไปนะครับก็คืออัญมณีฟื้นฟูนางฟ้านะครับก็จะรวมกันนะครับเป็น เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมบอกเลยใครจะมาตัดการ์ดผมเนี่ยไม่ได้ง่ายๆแน่นอนนะครับเพราะว่าผมมีฟื้นฟู เก้าสิบ นะครับเผื่อเป็นแบบว่าหลายๆคนสนใจที่อยากจะเอาแบบเอาไปใช้บ้างนะครับดูแล้วแบบอยากจะไปใช้บ้างอะไรอย่างนี้นะครับแล้วก็ต้องไปหาออฟฟื้นฟูนางฟ้ามาก่อนนะครับก็มาเติมใส่นะเพราะว่าออฟกับอัญมณีเนี่ยมันไม่ทับกันอยู่แล้วนะครับมันก็จะบวกเพิ่มเปอร์เซ็นต์ไปอีกนะครับผมสำหรับใครที่มีพวกอ่าอัญมณีพวกตัดฟื้นฟูนางฟ้าอยู่อยากจะเอามาใส่นะใน ไอ ดี ตัวเองไม่ได้ใส่เลยอยากเฮ้ยไม่ตัวละครนี้ไม่ได้เติมคอสหรือว่า ตัวละครนี้ costume ไม่ชอบเอาใส่นี่ดีกว่านะครับเพราะว่า ช่วงนี้ผมว่าก็น่าใส่เพราะว่าสายล้มค่อนข้างที่จะเยอะมากนะครับมีฟื้นฟูเก้าสิบนี่ก็เหมือนแบบเหมือนคล้ายๆกับมีบัตรร้อยเลยนะ นะครับอ่ะเดี๋ยวเราไปรีวิวกันดีกว่านะครับว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของเราเนี่ยมันจะติดดีขนาดไหนนะครับวันนี้ผมก็ทำเป็นไอ้นี่แล้วแต่เสียดายอ่ะผม ไม่มีหมวกไอ้เนี่ย หมวกตำนานไอ้หมวกไอ้เนี่ยนะครับเออ เสียดายไม่มีหมวก dark ไม่ใช่หมวกตำนานดิหมวก dark นะครับไม่งั้นผมจะทำออฟอีกออฟนึงเป็นออฟกันวิกอะนะครับอืม ไม่งั้นก็เดี๋ยวลองถ้ามาใส่จี้นี้มัน ไอ้นี่ดิ นะครับกำลังคิดอยู่เพราะว่าเราจะได้แสงไอ้นี่เนาะ ป้องกัน กันขังคุกอะกันวิกอะนะครับวันพรุ่งนี้มั้งนะครับที่ที่เราจะได้อะนะครับจาก login อะนะครับ เสียดายว่าหมวกผม กำลังคิดอยู่ว่าผมจะไปสุ่มหาในอีเวนต์นี้นี่ไหมเอามาทำออฟเนี่ยนะครับเบอร์ว่าจะใส่ออฟกันวิกเข้าไปนะครับเพราะทุกอันผมก็ใส่ออฟมาสองอันแล้วนะ เนี่ยอันนี้ผมก็ได้ไปรีเอฟเฟกต์อันตรายขโมย marble มานะครับก็มีสองออฟนะครับก็เลือกใช้เอา นะครับว่าเราจะใช้ออฟไหน นะครับผมก็ไปรีสองออฟมาเรียบร้อยแล้วพวกนี้ก็มีสองออฟเหมือนกันก็มี รอค่าผ่านทางกลับไปเนี่ย นะครับเพราะว่าที่ผมรีฟื้นฟูนางฟ้าใส่ไว้เนี่ยเพราะว่าบางทีเกาะลอยฟ้าเราใช้แทบทุกตัวอยู่แล้วนะครับผมเออเนาะก็ประมาณนั้นเดี๋ยวเราไปลุยกันดีกว่านะครับแล้วก็ใครสนใจอยากจะเข้าครอบครัวนะครับทักผมมาได้นะครับตอนนี้ก็ครอบครัวเขาว่างอยู่นะครับใครสนใจอยากเข้ามาว่างอยู่สิบที่อ่ะนะครับเออเตะออกหมดอ่ะ <laughs> คนที่ไม่ได้เก็บแจก ใครสนใจก็ทักมาได้นะครับใครอยากเข้านะครับก็มีกลุ่มครอบครัวให้เข้าอยู่นะครับใครสนใจที่อยากจะเข้านะครับเออตอนนี้ขายอยู่สิบที่ นะครับใครสนใจก็ทักกันมาได้นะครับเออเนาะ จะจะได้แบบเวลสิบสักทีนึงนะครับวันนี้ก็ขาดอยู่กระตึงก็เพิ่มมาสักสี่ห้าคนก็น่าจะเวลสิบแล้วแหละ นะครับอืมแล้วก็ใครสนใจอยากจะกรอกโค้ดนะครับทักมาได้เลยนะครับเนี่ยนะครับ ตอนนี้คิวว่างว่างนะครับ <laughs> ห้าสิบคนห้าสิบบาทสำหรับใครที่สนใจนะครับก็ได้ทั้งหมดนี่เลยนะครับอันนี้ผมก็ได้กรอกของตัวเองเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะเพราะว่าผมก็เคลียร์ของลูกค้าไปหมดแล้วนะครับใครสนใจอยากจะกรอกตอนนี้ทักมาได้เลยนะครับคิวว่างแล้วนะครับห้าสิบโค้ดห้าสิบบาทเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ ไอ ดี ของผมไว้ที่ด้านล่างคลิปนี้ให้ นะครับก็เดี๋ยววันนี้เราพาพี่ President Co ไปลุยกันดีกว่านะครับเพราะว่าผมไม่ได้เติมคอร์สเนาะ นะครับก็ลุยนะครับวันนี้เป็นครัวเวทมนต์นะครับไปเลยนะครับเราก็จะตายยากขึ้นนะผมว่ามีฟื้นฟูมาให้เนี่ย นะครับ ยิ่งถ้าแผนที่ไม่ใหม่อ่ะเวลาผ่านจุดสตาร์ทมันได้การ์ดดวงด้วยเนาะบางทีจะได้บัตรร้อยกับได้ไอ้นี่ไง ได้ไอ้ การ์ดนางฟ้านะครับอืมถ้าเรายังไม่ตายก็พยายามวิ่งวิ่งวิ่งให้มันวิ่งให้มันผ่านการ์ดดวง <laughs> เออ
มาดูกันว่าใครจะได้เลือกคนที่สอง
นะสำหรับใครที่แบบ ดูแล้วอยากนำเอาไปใช้เหมือนผมได้นะครับเออสำหรับใครที่แบบพวกไม่เติม costume ตัวละครอย่างเงี้ย นะครับเออ แบบอาจจะแบบไปใส่ที่ตัวที่เราเล่นบ่อยๆก็ได้นะครับเพราะว่ามันก็มีโอกาสรอดได้หนึ่งครั้งอ่ะผมว่ามีเก้าสิบเปอร์เซ็นต์อ่ะเก้าต้องเก้าสิบอ่ะ
สิบสอง ตกพื้นที่พิเศษ
นะทุกคน อืมอย่างเช่นอาจจะไปเจอแค่พวกที่แบบแต่ทุกวันเนี้ย นอกจากไปเจอพวกแค่พวกขโมยเงินน่ะนะครับถึงมันถึงจะแบบไอ้นี่ไม่ได้อ่ะแต่ส่วนมากก็ President Co ก็ระบาดหนักผมว่าก็จำเป็นอ่ะนะครับ
สอง
<laughs>
ตกพื้นที่พิเศษ
อันนี้เราก็เจอกับพี่พระอภัยมณีนะครับ เราก็จะเล่นเล่นไปเรื่อยๆเนาะก็จะคงไม่ยอมหรอกก็จะดูว่าตตอนเขาโจมตีเราได้อะ มันในยังไงนะครับอืม จะแบบจะฟื้นฟูนางฟ้าให้เราไหมอะไรอย่างเงี้ย
ตกพื้นที่พิเศษ
ผมว่าเก้าสิบก็ฟื้นฟูอยู่แล้วนะครับอืมใครที่มีแต่ว่าน่าจะหายากนะอัญมณีเนี่ยส่วนมากน่าจะมีกันเม็ดเม็ดหนึ่งสองเม็ดอู้ถ้าใครไอดีใครมีเกินสองเม็ดนี่โคตรโหดเลย แสดงว่าคุณแบบเติมเยอะอะ เออคุณเติมไว้ตอนนั้นอะที่มันมาขายอะเพราะว่าได้ยากมากนะสมัยแต่ก่อนเนี่ยไออัญมณีพวกเนี้ย อันนี้ก็ผมได้มาจากทำเว้นกับเปิดได้นะเนี่ย ถึงจะได้มาเนี่ย
เสี่ยงดวง
ช่วงนี้พี่ President Co ก็
เก็บไว้ใช้ทีหลัง
top form จัดนะครับพูดเลย ไม่มีตัวไหนที่จะแบบ โหเอาลงยาก ผมก็จะสิบสองไปเลยไหม สิบสองไปก่อนก็ได้ปะ นะครับสิบสองไปก่อน
สิบสอง
ไปครับไปเลย
ตกพื้นที่พิเศษ
ผมก็จะเลือกเป็นผนึกบาร์เบิลแล้วกันนะครับ อืมนะครับผมพูดเลยนะครับรอบต่อไปไม่รอดครับแล้วผมก็จะ
สร้างแลนด์มาร์ค
วางไว้ตรงนี้แล้วกันนะครับ นี
สร้างแลนด์มาร์ค
่นะครับ รอดยากครับพี่พูดเลย ยังไงก็ตายนะครับถึงมีกันตายก็ตายพูดเลยเราก็จะเรียกลงผีเสื้อนะครับนี่เรียกลงผีเสื้ออย่างเงี้ยกันตายไม่ออกร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับปึ๊บนี่โดน เอาอะไรมารอดทุกคนไม่รอดมีกันตายก็ใช่ว่าจะรอด นะครับโอ้ยเขามีไอ้นี่ว่ะเขามีบัตรร้อย อืมผนึกมาเบิ้ลไปนะครับ
ยอด
เออวิเขายังไม่ยอมว่ะ
ตาฉันแล้ว
เจ็ดไปแล้วกันนะครับ
เจ็ด
เฮ้ย เราก็ เลือกลงตรงนี้เลยแล้วกันนะครับ อ่ะก็จะวางตรงไหนก็ได้หรอกมั้งนะครับ วางไว้ตรงนี้ก็ได้เนี่ย ไป เรียกไปครับ เรียบร้อยยังไงก็ไม่รอดนะครับผม ยิ่งถ้าโห นี่ <laughs> ทับเบิลได้ทับเบิลได้ทั้งสามครั้งอ่ะเธอหนึ่งอ่ะไม่มีโอกาสรอดหรอกเพรสิเดนต์อ่ะนะครับช่วงนี้ <laughs> การ์ดเป็น เป็นการ์ดที่โกงอ่ะ combo กับผีเสื้อนะครับอืม number one ที่สุดในตอนเนี้ย นะครับ President โค บวกจี้ผีเสื้อ นะครับเราเล่นไปก่อนเนี่ยเผื่อเราได้เปิดเป็นคนแรกนะมาดูกันว่าเราจะมีโอกาสรอดได้สูงไหม นะครับสำหรับฟื้นฟูนางฟ้า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เรานะครับคิดจะมากัดการ์ดผมเนี่ยผมพูดเลยนะครับ ยาก <laughs> เพราะผมมีฟื้นฟู เก้าสิบ
มาดูกันว่าใครจะได้เล่นก่อนได้เล่นเป็นคนแรกทอยลูกเต๋าเลย
โอ้ไม่ได้เจอสายโลมา เฮ้ยเจอพี่เมเรียวอ่ะ เออ พี่เมเรียวมีออฟกันวิกไหมอ๋อมีในรองเท้าอยู่ในกันวิกลืมไป นะครับก็อันนี้ไม่ได้นะครับ ทอยๆไปก่อนนะครับ
ตกพื้นที่พิเศษ
ผมว่าเป็น อี โว ก็ดีนะเป็น จี อี โว ก็ดีนะ เออรู้สึกว่าเออมันทำให้แบบ เพื่อแบบเซตนี้ออฟนี้ขาดก็รีไปสองอันทำให้
สร้างแลนด์มาร์ค
ง่ายขึ้นนะ
ตาฉันแล้วแลนด์มาร์ค
จริง ต่อไปผมคิดว่า อ่าจี้ดาร์กเนี่ยน่าจะมาบ่อยๆนะครับเพราะว่าอาจจะขายวัตถุดิบ
สิบสอง
อีโบ หรืออะไรก็ตามแต่ไม่รู้ของเขาแหละแต่ผมคิดว่าอาจจะมาไม่บ่อยมากหรอกแต่คิดว่าน่าจะบ่อยขึ้นกว่าเดิมอ่ะ
สร้างแลนด์มาร์คตาฉันแล้ว
แต่บางทีก็อาจจะไม่บ่อยมาก อืม
สาม
เฮ้ยแมนลูกค้าจะทักมาแล้วเนี่ย
ตกพื้นที่พิเศษ
อ๋อป้องกันพื้นที่แล้วกันนะครับผม อืม เอาไว้ตรงนี้ไป
สร้างแลนด์มาร์ค
นะครับคงไม่สลับนะครับขอยืนอยู่ตรงนี้แบบหล่อๆแล้วกันนะครับพี่อ่าอันนี้มันนีเราออกครับไม่วิ่งนะครับ อันนี้ก็อุตส่าห์ไปกู้มาตั้ง
สี่
สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะเสียดายอยากได้สี่สิบไม่ได้เติมไหมเราไม่ใช่สายเติมแล้วก็ไม่ได้สี่สิบแล้วถ้า ถ้าคนมีสี่สิบมี สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็ดีนะ
ตกพื้นที่พิเศษ
เปอร์เซ็นต์เยอะดีกับพวกที่แบบเล่น เล่นไอ้อะไรอะตีบอสอะเออผมไม่ได้ตีเลย
สร้างแลนด์มาร์ค
มาแล้วครับมาแล้วครับ แต่เขาไม่ใช่สายล้มอ่ะ เออ เขาไม่ใช่แบบสายล้ม เขาแบบผมก็คงไม่เห็นฟื้นฟูนางฟ้าทุกคน
สิบเอ็ด ตกพื้นที่พิเศษ
เขาเป็นสายแบบขโมยเงิน อะไรอย่างเงี้ย เอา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 ผมลงยากหน่อยนะครับ ถ้าป้องกันขโมยเงินผมบอกอะพี่ พี่เมเลียว
ตาฉันแล้ว
เฮ้ย โอ้ my god วาร์ปไม่ออก โอ้ โดนไปโดนไอ้นี่ก็ลงเหมือนเดิมเปล่าวะ เฮ้ย ก็ชนไอ้นี่อยู่ดี
ดับเบิลสิบ เลือกเมืองที่ต้องการได้เลย
ก็คงจะมาตรงนี้แล้วกันนะครับทุกคน แล้วก็เรียกไปครับ โหยนี่ไม่ออกอ่ะ เดี๋ยวนะ ไม่มีขังฟองอะไรเนาะ ก็สลับไปแล้วกันนะครับ มาขังไปพี่ เออ เรียบร้อยนะครับ ตัดการ์ดไปครับ สวยงามนะครับเนี่ย
ยอด
ทีเดียวมันก็แตกอ่ะ มิโร่สองอ่ะมัน
ฉันคือสุดยอดนักลงทุน
<laughs> มัน มันจะพูดว่ามันโหดอ่ะนะครับทุกคน โอ้ ใครที่มี President Cole แล้วมีมีจี้ผีเสื้อนี่โห เสียดาย เสียดาย ยังคิดเสียดายนะผมว่าหลายๆคนถ้าไม่มีจี้ผีเสื้อไว้เนี่ย ไปต่อครับ อันนี้ก็ยังไม่ได้แบบว่าฟื้นฟูอะไรนะ ยังไม่เจอสายล้มไหม เจออยู่สายล้มเกมนั้น แต่ฆ่าเขาไปแล้ว <laughs> เจอพี่พระ ใครอยากมีอัญมณีอยู่นะ อยากเอาไปจัดไปจัดได้นะ ผมว่า เหมาะกับสายที่แบบไม่ค่อยเติมคอร์สนะ
มาดูกันว่าใครจะได้เล่นก่อน
ผมว่า แบบว่า เราไม่ไม่ใช่สายเติมคอร์สอะเราอาจจะแบบว่า คอยคอยเวลาอัพอีเวนต์ใหม่อะเราก็คอยเปลี่ยนอัญมณีเอาอะ เออเอาพอเราเล่นตัวไหนบ่อยๆเราก็เปลี่ยนไปไว้กับตัวนั้นอะ
ได้เล่นเป็นคนที่สอง
แล้วก็รีใส่จี้ที่เราได้เล่นแทบทุกตัว นะครับ ผมก็รีใส่จี้ที่มันจำเป็นต้องเล่นแทบทุกตัว ก็คือเกาะลอยฟ้าราชาที่ถูกในประเทศ ยังไงก็คือต้องเล่นทุกตัวอยู่แล้วอะยังไง
สิบสอง ตกพื้นที่พิเศษ
การ์ดละครทุกตัวต้องใส่พวกจี้นี้อยู่แล้ว มันจะได้เล่นง่ายเวลาการทอยเวลาอะไรต่างๆนะครับผมก็เลือกใส่จี้นี้เพราะว่ามันได้เล่นบ่อย หรือจะไปเลือกใส่หมวกก็แล้วแต่เรา
ตกพื้นที่พิเศษ
นะครับ เพราะว่าช่วงนี้มี อี โว เข้ามาก็ทำได้สองออฟนะครับก็ถือว่าดีขึ้นเยอะเลย
สร้างแลนด์มาร์ค
ผมก็
สร้างแลนด์มาร์ค
คิดอยู่ว่าผมจะไปรีกันวิกใส่จี้นี้เลยหรือเปล่า มันออฟมันจะได้ครบนะครับสำหรับพี่ President Cole ผมเนี่ย นะครับ
ตกพื้นที่พิเศษ
อันนี้ก็เขาได้ทอยเป็นคนแรกเนาะ อันนี้มีการตายก็ไม่ใช่ว่าจะไอ้นี่ได้นะเนี่ย มีมีคอร์สปะมีคอร์สนะ สองไปก่อน นะครับ
สิบสอง
ไปครับ
ตกพื้นที่พิเศษ
ผมก็จะเลือกเป็นเอาป้องกันพื้นที่มาแล้วกันนะครับ อ่ะ อ่ะ เรียบร้อย turn ต่อไปไม่รอด <laughs> turn ต่อไปไม่รอด พี่ ไป
สร้าง ตาฉันแล้ว
นะครับ เพราะว่าเขามีกันตายก็ช่างเขาเถอะ ผมก็จะ ผมมีสองเมืองอ่ะ ผมก็จะเรียกลงเมืองผีเสื้อ เออ ผมก็จะเรียกเขาเนี่ยเนี่ยลงเผืองผีเสื้อเนี่ยนะครับ เอ้ยเขามีโลสอง โอ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยวาร์ปไม่ออกนี่ทอยทอยทอยผิดนี่ซวยเลยนะ นั่น โอ้ย ไอ้จังไรเอ้ย
Double
ทอยเจ็ดมึงออกเก้า โอ้ จะบ้า โลโลมีขั้นเดียว อ้อยอ้อยอ้อย ลงผีเสื้อด้วย อ้อย
ใช้การ์ดป้องกัน
ตัดไป ฟื้นฟู อ้าว ไม่ฟื้นฟู เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ กู
ไม่นะ
จะรีวิวซะหน่อย โอ้ย
Double
ไอชิบหาย โอ้โห ฟื้นฟู เก้าสิบ จบเกมเลย
ไม่นะไม่เข้าข้างเลยอ่ะ โอ้ยเกือบชนะแล้วเชียว
โอ้ จะรั่ว ฉันมาทำอะไรที่นี่ ไปต่อ โอ้ จะบ้า อุตส่าห์ไม่จะแบบมาแอคซะหน่อยแบบ โอ้โห เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ไม่ตัดหรอก คุณพี่ เจอพี่เพรสิเดนโคเหมือนเดิมครับ แต่จริงๆเราไม่ค่อยซีเรียสหรอกนะครับไอลีกอะ
มาดูกันว่าใครจะได้เล่นก่อน
อืม แต่จริงๆก็อยากจะได้เซตนี้อยู่นะ เพราะว่าป้องกันเอฟเฟกต์อันตรายมันต้อง หกสิบห้า
เย้ ได้เล่นเป็นคนแรกทอยลูกเต๋าเลย
ไม่ได้เป็นคนแรกก็โอ้ โอกาสตายก็สูงอยู่นะ ต้องสร้างโล่ให้ได้สองโล่อะ จะมีโอกาสรอดบ้างอะ ถ้าแบบพื้นที่ฝันร้ายติดดีๆหน่อยนะครับอืม
สิบสอง
เพราะว่าถ้าพื้นที่ฝันร้ายติดเราก็จะไม่ต้องโดนโจมตีสองครั้งอ่ะ
ตกพื้นที่พิเศษ
ไม่ต้องโดนเรียกผีเสื้อด้วย ก็ยังพอมีโอกาสรอดนิดนึง
สร้างแลนด์มาร์ค
โอ้โล่โล่ไม่ติดเลยหรอ
ตาฉันแล้วแลนด์มาร์ค
ผมก็ต้องพยายามทอยเบิลก่อนนะครับ เพื่อว่าเพื่อจะจะไปสร้างโล่ก่อน
สิบสอง ตาฉันแล้วแลนด์มาร์ค
โอ้โห โล่ติดครั้งเดียว ต้องเปลี่ยนหมวกใหม่แล้วมั้งเนี่ย
ตกพื้นที่พิเศษ
อื ม ผนึกมาเบิลไว้แล้วกันนะครับ เอาไงดีวะ
สร้างแลนด์มาร์ค
สร้างสร้างไปไว้ก่อนแล้วกันนะครับ
Double สี่
แต่ผมว่าเราจะรอดปะ
ตกพื้นที่พิเศษ
เฮ้ยแต่ไม่เป็นไรหรอก ถ้ามันโชว์ได้โชว์ตัดการ์ด <laughs> ถ้าไม่ตัดครั้งนี้นี่จบเลยนะ
สร้างแลนด์มาร์ค
โอ้ยถ้าถ้าตัดครั้งนี้นี่ไม่ฟื้นฟูนี่คือจบเลยนะ
สร้างแลนด์มาร์ค
นั่นไง นะครับ อือหืออือหื
ใช้การป้องกันนะ
อ ไปพี่
ป้องกัน
เอ้ย
ไม่นะ
เออ ฟื้นฟู เออ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ มึงโชว์เขาหน่อย
Double
โอ้โห
ตกพื้นที่พิเศษ
ไม่ใช่แบบ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ โอ้โห กะจะแอคซะหน่อยตามเมื่อกี้อะ แต่ไม่น่าจะรอดอะทุกคน <laughs> แต่ไม่น่าจะรอด ไม่ต้องกู้หรอกเนาะ ผมว่ารู้ชะตากรรมเราดีอะ กู้มาผมว่าก็ตายเหมือนเดิมอะ อืม ไม่ต้องกู้หรอกนะครับ กู้มาก็ตายเหมือนเดิม
โอ้ยเกือบชนะแล้วเชียว
เพราะว่ายังไงก็ผีเสื้อเขาก็ขึ้นอยู่แล้ว ถึงเขาจะทอยพลาดไปเมื่อกี้ ตกลงมาก็ตายเหมือนเดิม ถึงมีการตายอะนะครับ ไป อีกเกมหนึ่ง โชว์มัน เราจะไม่แพ้ช่างมัน เรามาโชว์ฟื้นฟูนางฟ้า เออ มา President โคเจออีกไหม นะครับ เออ ไป คนแรกให้มันจบๆไป
มาดูกันว่าใครจะได้เล่นก่อน
<laughs> คนแรกให้มันจบๆไป เพ่ อ่ะคนเดิมเมื่อกี้นี่หว่า
ได้เล่นเป็นคนที่สอง
จะเสียดายว่าไม่ได้ไม่ลืม ลืมกดเลยวันนั้น ลืมว่า มันเอา paint board ไอเนี่ย paint board กับดักเพชรอะมาให้มาให้กดในราคา หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้าโอ้โหย
สี่ ตกพื้นที่พิเศษ
ลืมไปเลยว่ามี ไปกดเผื่ออาจจะได้ไง เออ จะได้เผื่อเอามาใส่แทนบ้าง จะได้แบบ ป้องกันเอฟเฟกต์อันตรายก็อยากได้เยอะๆหน่อย
ตกพื้นที่พิเศษ
สี่สิบบางทีก็ รู้สึกไม่สบายใจอะทุกคน สี่สิบเปอร์เซ็นต์ อะ
สร้างแลนด์มาร์ค
เออ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ บางทีมันก็รู้สึกไม่สบายใจอะ ได้หกสิบห้าก็ดีนะ รอทำ dark ไหม ใจก็อยากได้อยู่นะ อยากได้ที่แบบว่ามันไอ้นี่อะ
สร้างแลนด์มาร์ค
อืม อยากได้ที่มันแบบว่าไอ้เปอร์เซ็นต์เอฟเฟกต์อันตรายมันเยอะเฉยๆหรอก
เก้า
สำหรับคนที่ไม่ชอบใส่คอร์สนะ เอาไปไอ้นี่ประยุกต์ใช้กันได้นะทุกคน
พื้นที่พิเศษ
เอาไปใส่ใครมีสองเม็ดก็คือสบายนะ ผมว่า ก็เปลี่ยนไปใส่ตัวที่เราชอบสักสองตัวอะไรอย่างเงี้ยเออ
สร้างแลนด์มาร์ค
ก็ไม่ต้องไปเติมคอร์สนะครับ <laughs> ไป สี่ไป พี่ อันนี้เขามีคอร์สเนาะ
Double
เราก็จะไม่ไปแบบทอยผ่านเขาแล้วกัน
สี่
นะครับ
ตกพื้นที่พิเศษ
ผมก็ผนึกมาเบิ้ลไปนะครับ โอเค สวยงามตามท้องเรื่องครับ
สร้างแลนด์มาร์ค
ไป
สร้างแลนด์มาร์ค
กดคุกกี้ปั๊บ
Double สอง
เราก็จะ ผมวางไว้ตรงนี้เนาะ แล้วก็เรียกเขาลงตรงไอ้นี่แล้วกันนะครับ โอ้โห
ตาฉันแล้ว
เขาเลือกป้องกันพื้นที่ไว้เหรอวะ ใช่ไหม เออเขาเลือกป้องกันพื้นที่ไว้นี่หว่าโอ้ จบเลย ชีวิต
เสี่ยงดวง
น่าจะรอดปะ
ตกพื้นที่พิเศษ
เขาน่าจะรอด นะครับ เอาผนึกมาเบิ้ลไว้ กะว่าจะรีบฆ่าเขาไม่ไม่ได้เปลี่ยนเลยนะครับ แล้วก็เรียกอีกาไปแล้วกันนะครับไป มันช่วยให้เขากันได้อะนะครับเนี่ยเห็นปะพอลงพื้นที่ที่เป็นผีเสื้อนะครับเขาก็จะไอ้นี่กันตายเขาไม่ออกแต่นี่กันตายเขาออกนะเพราะว่าผีเสื้อเราหมดแล้ว
ยอด
นะครับเดี๋ยวกันตายเขาจะออกนะเพราะว่าเขามีเพนบอร์ดอยู่ มีบอร์ดกับดักเพชรอ่ะ
สอง สุดยอด
อ้าวสรุปไม่ออกครับ
ฮ่าฮ่าฮ่าฉันคือสุดยอด
เอาอีกเกมนึงเอาอีกเกมนึงแล้วกันเดี๋ยวโชว์โชว์ซะหน่อยเดี๋ยวยอมยอมแพ้บางทีอาจจะยอมแพ้อาจจะทอยลงเมืองเขาก็ได้ปะได้ห้าบินแล้ว จบจบเอาสามสิบเพชร <laughs> จบเอาสามสิบเพชรแล้วกัน เนาะเดี๋ยวถ้าเจอเจอ President โคอีกทีนึงเดี๋ยวเดี๋ยวยอมนะครับ เราทอยลงเมืองเขาโชว์โชว์แบบ ไอ้นี่หน่อย ฟื้นฟูหน่อย เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของเรา นี่ถ้าไม่ออกนี่เหวอเลยนะนี่ถ้าไม่ออกนี่ไม่ไม่ใช่ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะ <laughs> เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ หลอกตานะไอ้ชิบหาย อ้าวนะครับเจอกับพี่ไอ้นี่เรานะครับ
มาดูกันว่าใครจะได้เล่นก่อน
ฮอรัส เอ้าอยู่ครอบครัวผมด้วยนะครับก็คงยอมแหละนะครับเออยอมยอมยอมให้อะนะครับ
เย้ ได้เล่นเป็นคนแรกทอยลูกเต๋าเลย
ผมก็คงจะยอมให้นะครับ อืม ทอยทอยไปไม่สร้างแล้วกันนะครับ พอดีเลยเป็น
Double สิบ
เจอคนในครอบครัวตัวเองเป็นตาที่อยากจะยอมแพ้ด้วยนะครับเราก็จะไม่สร้างแล้วกันนะครับก็ทอยไปแล้วกัน
ตาฉันแล้ว
อยากจะโชว์ออฟซะหน่อยนะครับอืม
สิบสอง ตาฉันแล้ว
เพราะว่าผมผมก้าวแล้วผมไม่ค่อยได้ซีเรียสอะไรหรอกนะครับยอมยอมไป เดี๋ยวค่อยแบบอยากจะโชว์ฟื้นฟูนางฟ้าอีกสักรอบนึงนะครับ จริงผมลงการ์ดดวงก็ได้นะเนี่ย อย่าไปแกล้งเขาเลย
Double สิบสอง
<laughs> อย่าไปแกล้งเขาเลย
พื้นที่พิเศษ Double
เอาไม่ฆ่าผมเหรอไม่สร้างสามหลังเลยฆ่าผมไปเลย
ตกพื้นที่พิเศษ สร้างแลนด์มาร์ค
อ่ะโยนมาไม่มีเมืองนะเพราะเราไม่ได้สร้างเมืองไว้นะ
สร้างแลนด์มาร์ค
เราบอกถ้าเขาไม่ฆ่าผมไม่เป็นไรหรอกเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมทอยลงเมืองเขาเอง เออ เดี๋ยวผมทอยลงเมืองเขาเอง
พื้นที่พิเศษ
อือหือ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  จะตายตอนไหนวะเนี่ย
หยุดพักก่อนนะ ไม่นะ ตาฉันแล้ว
ไปไปไป
Double สิบสองตาฉันแล้ว
เบิ้ลไป แล้วก็ผมต้องสิบเอ็ดอ่ะ ทุกคนผมทอยสามทอยสามกับสิบเอ็ดก็มีค่าเท่ากันอ่ะ ทอยสิบเอ็ดไปดีกว่า
สิบเอ็ด
อ่าผมจะไปลงเมืองเขาแล้วจะบิน อ้าไม่ได้บิน โดนไอ้นี่อยู่
สาม
อีโดนลูกประคำ
ตาฉันแล้ว
โอ้ สิบสองกับหลังไปนะครับ เดี๋ยวไปลงเมืองเขาจะโชว์เขามีออฟตัดการ์ดปะ
สิบสอง ตกพื้นที่พิเศษ
อ๋อมีมียังไงมันก็มีอยู่ในผีเสื้ออยู่แล้วเนาะ ก็คงไม่เปลี่ยนหรอกนะครับ ก็คงจะเลือกลงเมืองครับปึ๊บ ไป
ใช้การ์ดป้องกัน
เราก็จะ ใช้
การ์ดป้องกัน
นะครับ นี่
ตาฉันแล้ว
ปึ๊บโดนตัดการ์ดไป แล้วก็ฟื้นฟูขึ้นมานะครับ เออ พอละแค่เนี้ย
Double
มันก็จะช่วยให้เราตายยากขึ้นนะครับ อืม มันก็ช่วยให้เราตายยากขึ้นเนาะสำหรับ
โอ้ยเกือบชนะแล้วเชียว
คนที่ไม่เน้นสำหรับเป็นสายคนที่ไม่เน้นเติม costume แล้วกันนะครับ ไม่เน้นเติม costume แล้วก็มีอัญมณีนี้อยู่นะครับ เอาเอาไปใช้กันได้นะ เออ อย่างเช่นผมมีสองอันเนี่ย ผมก็จะ เอาไปใส่กับตัวละครที่ผมอะเป็นคนที่ไม่ค่อยเติม costume อยู่แล้ว นะครับ จะเติมจะเติมแบบตัวที่ชอบแบบชอบจริงๆ ถึงจะเติม นะครับ อืม ก็ผมมีอยู่สองเม็ดนะครับ ผมก็จะอีกเม็ดนึงเนี่ย คิดอยู่ เอาไปใส่กับตัวไหน หรือผมใส่ใส่ให้ไปแล้ววะ ผมใส่ให้โดยอนไปแล้วป่ะ อ๋อ ยังไม่ได้ใส่ให้ตัวไหนนะ เพราะโดยอนก็มี costume อยู่ อ๋อ เดี๋ยวคิดก่อนนะครับว่า อาจจะเอาไปใส่ให้ไอ้นี่ปะ เอาไปใส่ให้หุ่นไหมเนาะ เพราะว่าตอนอีเวนต์มาใหม่อะ เราก็สามารถเปลี่ยนได้อยู่แล้วนะครับ เพราะว่าอัญมณีเนี้ยมันใส่ได้กับทุกตัวทุกคน เออ ผมก็อาจจะแบบว่ารอรอรอบไหนมา เพราะว่าตอน รี patch มาใหม่เนี่ย มันถอดอัญมณีห้าสิบ ห้าสิบเพชรอยู่แล้วเนี่ย มันไม่แพง ก็สามารถถอดเปลี่ยนได้ อย่างเช่นผมมีสองเม็ดเนี่ย ผมก็จะปรับเปลี่ยนไปแล้วกัน นะครับ ก็แนะนำว่าให้ทุกคนน่ะ ถ้าใครมีอัญมณีเหมือนผมนะ แนะนำว่าให้รีใส่จี้ที่เราเล่นแทบทุกตัว อย่างเงี้ย ผมว่าอาจจะรีใส่เนี่ยพวกนี่แหละ เกาะลอยฟ้านี่แหละ เพราะว่ายังไงก็ การ์ดตัวละครแทบทุกตัว ถ้าไม่มีเกาะลอยฟ้าในตัว ยังไงก็ต้องใช้จี้นี้กันอยู่แล้ว นะครับ ก็ ดูแล้วใครมีก็เอาไปทำตามกันได้นะครับ ก็เดี๋ยวรอออฟฟื้นฟูนางฟ้ามาก่อนนะ อันนี้เหมือนจะหมดไปแล้วนะ ผมซื้อไว้เมื่อวานปะหรือวันก่อน ว่าเป็นวันก่อนมั้งที่ผมซื้อไว้นะครับ ฟื้นฟูนางฟ้าเนี่ยวันก่อน นะครับ อืม แล้วก็ได้แสงแถมมาด้วยก็ไปรีก็นั่นแหละได้ ป้องกันขโมยมาเบิลมานะครับ ด้วย สามสิบ ก็ถือว่ามีออฟดีๆอยู่นะ เออ ถือว่าได้ออฟดีหลายจี้นะ มีออฟดีๆหลายจี้นะ จะเบียดออกก็เสียดายเนาะ เนี่ยก็มีแต่ออฟดีๆนะผมว่า เออ เดี๋ยวก็รอไปทำจี้หาจี้ dark มา มาลองมามาทำ อีโวอีกนะครับ เพื่อแบบเอาไปรีออฟ นะครับก็อย่าลืมนะครับใครสนใจอยากจะกรอกโค้ดก็ทักกันมาได้ นะครับก็ตอนนี้คิวแบบว่างมากนะครับทักมาก็ถ้าแบบว่าทักมาก่อนก็ได้ก่อนนะใครทักมาก่อนก็ได้ก่อนใครทักมาที่หลังก็ตามคิวนะทุกคนก็ตอนนี้ก็คงไม่มีอะไรแล้วนะครับก็ถ้าชอบคลิปนี้ยังไงก็อย่าลืมฝากกดติดตามกันไว้ด้วยนะครับเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับเออเนาะก็กดแจ้งเตือนกระดิ่งไว้ด้วยเวลาลงคลิปเผื่อมันจะแบบว่าแจ้งเตือนแล้วแบบเราจะได้รีบมาชมกันนะครับก็โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็คงไม่มีอะไรแล้วนะครับทุกคนก็คงต้องขอตัวลากันไปก่อนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับบ๊ายบายครับผม